สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มาต่อกันตอนที่สองนะครับ กับคลิปซ่อม กริดไทอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ SUOER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ก็อาการก็คือรันได้นะครับ แต่ไม่ผลิตไฟหน้าจอตัวเครื่องโชว์อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าวัตต์นะครับ แต่ว่าวัตต์จริงๆนั้นไม่มีออก คลิปในตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ทำการตรวจซ่อมหาตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เสียนะฮะในตัวเครื่องทั้งหมด แต่ว่าไม่พบนะครับ ไม่พบอุปกรณ์ที่เสียนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัว MCU นะครับ เป็นที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ วันนี้มาซ่อมต่อนะครับ ก็คือมาหาสาเหตุที่มันเสียต่อนะครับ โดยจะทดลองเปลี่ยนชิปไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ โดยจะยกตัว MCU จากกริดไทตัวนี้นะครับ กริดไทตัวนี้ก็เป็นกริดไทที่เพื่อนสมาชิกส่งมาซ่อมนะครับ แต่ว่าคือมีความจำเป็นจริงๆนะฮะที่จะต้องยืมนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะหาสาเหตุไม่ได้ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีปัญหา ในตอนที่หนึ่งที่ยังปิดงานไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกไมโครคอนโทรลเลอร์เครื่องนี้นะครับ มาใส่เครื่องนี้เพื่อทดสอบดูว่ามันมีปัญหาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตามที่ผมคาดไว้หรือเปล่านะครับ อาการตัวนี้เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะฮะ จากความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือมัน run นะครับ อ่า เดี๋ยว on เอ ซี ก่อน อ่ะ นี่นะครับ run แล้วเห็นไหมฮะ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ กำลังวัตต์เริ่มขึ้นเห็นไหมครับนี่นะครับ สี่แอมป์แล้วนะฮะ กำลังวัตต์เดี๋ยวดูกัน เก้าร้อย กว่าวัตต์ นี่นะครับ เก้าร้อย วัตต์ แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีการดึงกระแสทาง ดี ซี เลยนะฮะ นี่นะครับ กระแสแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์เท่านั้นเองที่ดึงไปนะฮะ กำลังวัตต์ไม่ได้มีออกเลยสักวัตต์เดียวนะฮะ เป็นศูนย์วัตต์ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้จากที่ผมไล่เช็คอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับบนตัวเครื่องเนี่ยมันไม่มีตัวเสียเลยเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัว MCU นะครับเพราะว่าไล่วงจรดูแล้วเหมือนว่ามันไม่มีคำสั่งออกมาจาก MCU นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะยก MCU ตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็ยก MCU ตัวนี้มาใส่นะครับ อ่าเดี๋ยว มาทดลองกันเลยนะฮะ แต่ มันก็มีความเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับเสี่ยงมากๆด้วยเพราะว่า MCU มันก็ค่อนข้างที่จะยกยากเหมือนกันนะครับถ้าเรายกไม่ดีนะฮะใช้ความร้อน สูงเกินไปนะครับ MCU ของ ตัวนี้อาจจะเสียถ้าเสียถ้าถ้าเสียนี่ มันก็ บานปลายเลยนะครับเพราะว่า MCU เสียนั้นเราซ่อมไม่ได้นะครับ คือไม่ใช่เราซ่อมไม่ได้คือผมยังซ่อมไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันยังไม่มีเฟิร์มแวร์ที่จะมาเขียนมันนะครับถ้า ถ้า MCU เสียนี่นะครับ คืออาจจะต้องมี ซื้อกริดไท มา ชดใช้เพื่อนสมาชิกนะครับชดใช้เจ้าของเครื่องนี้นะครับแต่ว่ายังไงผมก็ต้องเสี่ยงนะฮะ ยังไงก็ต้องเสี่ยงนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าอาการเนี้ยมันเป็นที่ MCU จริงหรือเปล่านะฮะถ้ามันเป็นที่ MCU เราเจออาการนี้เราจะได้ฟันธงได้เลยว่า ไม่ต้องไม่ต้องแก้ไข MCU เสีย นะครับรันแต่รันได้โชว์วัตต์เก้าร้อยกว่าวัตต์แต่ไม่ผลิตไฟเลยไม่มีไฟไม่มีกำลังวัตต์ออกเลยนะครับ นะฮะสี่แอมป์นะครับสี่แอมป์กว่า นะครับเก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยห้าสิบวัตต์ นะฮะที่โชว์หน้าจอนี้นะครับแต่ว่าวัตต์จริงๆไม่ได้มีออกเลยสักวัตต์เดียว อ่ะโอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วเรามาลุยกันเลยยาวๆเลยนะครับไม่มีการตัดคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองยก MCU กันเลยคลิปนี้อาจจะใช้เวลา สักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า อ่า ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับเดี๋ยวจะใช้วิธีการเร่งคลิปให้เร็วเอานะครับ อ่ะโอเคนะครับ ยก MCU จากเครื่อง ที่ใช้งานได้ปกติออกมาได้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าตะกั่ว ของเดิม ที่มันมากับเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะละลายได้ยากหน่อยหนึ่งนะฮะโอเค นะครับ ก็เดี๋ยว เอาเครื่องตัวนี้ลงนะฮะเพราะว่า เราจะใช้แค่ MCU มันนะครับ ครับก็เดี๋ยวต่อเอ่อต่อไปก็จะยก MCU ตัวนี้ออกนะฮะคือเครื่องที่มีปัญหา นะครับรันแต่ไม่ผลิตไฟ ก็เอา MCU เครื่องนี้ออกแล้วก็ จะเอา MCU ตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ อ่ะโอเคยกออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็จะเอา จาก ตัวเครื่องดีเนี่ย ใส่ลงไปแทนนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้วาง MCU จากเครื่องที่ใช้งานได้ปกติลงไปบนเครื่องที่ รัน ได้แต่ไม่ผลิตไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มันจะยังเปิดติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าการ ยก MCU เนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับ มันอาจจะพังได้เพราะเราใช้ความร้อนเป่านะฮะ อ่ะตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันมันปิดหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับ ไฟแดงยังติดอยู่นะครับก็แสดงว่า MCU ไม่เสียนะฮะตัวที่เรายกมาใส่ ก็ ถือว่ายังไม่ซวยนะครับ ดูหน้าจอกันหน่อยนึงว่าหน้าจอขึ้นหรือเปล่านะฮะ อ่าโอเค หน้าจอยังขึ้นปกตินะครับ อ่าทีนี้เรามาทดลองกันว่า มันจะรันได้หรือเปล่าอ่า อันนี้คือสลับ MCU เอา MCU จากตัว ที่รันได้ปกติมาใส่นะครับ ตอนนี้จ่าย เอ ซี และจ่าย ดี ซี เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับกระแสหน่อยเมื่อกี้ผมปรับกระแสลงเหลือแค่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะฮะปรับไว้ที่ สาม แอมป์นะครับเดี๋ยวจะทดสอบรันดูว่า มันจะผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับ ออนสวิตช์เลยนะฮะ รันแล้วนะครับ นี่นะครับมีการดึงกระแสไปผลิตไฟแล้วนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมปรับกระแสขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะฮะแปดแอมป์แล้วกันเพราะว่ามันดึงแล้วตัดอยู่อ่ะนี่นะครับ นี่นะฮะกำลังวัตต์ออกแล้วนะครับร้อยกว่าแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับกำลังวัตต์ สามารถรันได้แล้วนะครับ สรุปเลยนะฮะเป็นที่ MCU นะครับ เป็นที่ MCU ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ MCU ตัวนี้นะครับที่ถอดออกมาจากเครื่องนี้นะฮะตอนนี้ตัวกริดไทตัวนี้ MCU ที่ใส่อยู่ไม่ใช่ของของ ของตัวมันนะครับเป็น MCU จากอีกเครื่องหนึ่งก็คือจากเครื่องนี้ นะครับจากเครื่องนี้ที่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะฮะลูกค้าส่งมาซ่อมแต่ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยืม MCU จากเครื่องนี้ มาใส่ เครื่องนี้ที่รันได้แต่ไม่ผลิตไฟนะครับ ตอนนี้ใส่ MCU เข้าไป สามารถรันได้แล้วผลิตไฟแล้วนะครับอยู่ที่ สามร้อยกว่าวัตต์นะฮะสองร้อย สามร้อยวัตต์นะครับ นี่นะครับก็มีการดึงกระแสทาง ดี ซี ไปผลิตไฟ นะครับ ปกติเลยนะครับผมตั้งไว้แปดแอมป์นะครับ นี่นะครับ สองร้อยกว่าวัตต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไปสิบห้าแอมป์แล้วกันลูกค้าบอกว่าลูกค้าเครื่องนี้บอกว่าตั้งแต่ซื้อมาในพัดลมไม่เคยทำงานเลยนะครับ มันแสดงว่า MCU มีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพิ่มกระแสขึ้นไปสัก สิบห้าแอมป์เลยนะฮะเพื่อจะดูว่าพัดลมมันทำงานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าถ้า มันเป็นที่ MCU ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ใส่ MCU ตัวนี้เข้าไปพัดลมอ่าทำงานแล้วนี่นะครับ นะครับกำลังวัตต์สี่ร้อย ถึงห้าร้อยวัตต์นะฮะตอนนี้รันอยู่ที่สี่ร้อยกว่าวัตต์สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ กระแสมันยังไม่ถึงสิบห้าแอมป์นะฮะ แต่ผมรันนานไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้ร้อนแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงมา เหลือแปดแอมป์เหมือนเดิมนะครับ รันนานไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่าขั้ว แจ็คบานาน่ามันร้อนนะครับมันมันรับกระแส สิบห้าแอมป์ไม่ไหวนะฮะก็ตอนนี้ลดมาเหลือแค่แปดแอมป์นะครับ นี่นะครับพัดลมทำงาน รันผลิตไฟได้ปกตินะครับ ก็ สรุปเลยนะฮะสำหรับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อาการรันได้ แต่ไม่ผลิตไฟออกนะครับก็คือหน้าจอโชว์ อยู่ที่เก้าร้อย ถึงเก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ หน้าจอโชว์เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบวัตต์กระแสโชว์อยู่ที่สี่แอมป์กว่าๆนะครับ ไม่ผลิตไฟออกทาง output นะครับไม่ผลิตไฟออกเลยสักวัตต์เดียว MCU เสียนะครับ MCU มีมีปัญหานะฮะ อันนี้ MCU ยืมจากอีกเครื่องนึงมาลองสามารถทำงานได้ปกตินะครับส่วน MCU ของ กิบตัวนี้นะฮะก็คือตัวนี้ที่ถอดมาไว้ตรงนี้นะครับ มีปัญหาอาการนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ อาการนี้ซ่อมไม่ได้ ส่งคืนอย่างเดียวนะครับ ส่งคืนอย่างเดียว เพราะว่า มันไม่มีเฟิร์มแวร์นะครับตัว MCU มีขายนะครับตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เขียนเฟิร์มแวร์ลงตัวบนลงบนตัว MCU ผมมีพร้อมนะครับผมมีพร้อมทุกอย่าง แต่ที่ไม่มีอย่างเดียวคือ ตัวเฟิร์มแวร์มันนะฮะเฟิร์มแวร์ที่จะใช้เขียนลงไปไม่มีนะครับ จึงไม่สามารถที่จะซ่อม อาการนี้ได้นะฮะก็คือ MCU เสีย ซ่อมไม่ได้นะครับ เป็นอาการเดียวที่ซ่อมไม่ได้นะฮะ อาการอื่นซ่อมได้หมดยกเว้น MCU เสีย นะครับ โอเคนะฮะพัดลมก็ทำงานปกติเลยแรงมากนะครับ ตัวเครื่อง รันปกติ ก็ สำหรับตอนที่สองก็คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ มันไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นที่ MCU นะครับก็ถ้ามีอาการในลักษณะนี้นะครับ มีอาการในลักษณะนี้ก็ ฟันธงได้เลยว่า MCU เสียนะครับ รันได้หน้าจอโชว์ แปดร้อย เก้าร้อย วัตต์นะครับแต่ไม่มีไฟออกนะฮะ ไม่มีการดึงกระแสทาง Input นะครับคือไม่มีการดึงกระแสจากแผง หน้าจอโชว์วัตต์หลอกนะครับ MCU เสีย ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องยก MCU ตัวนี้กลับไปคืนเครื่องเครื่องเดิมเขานะฮะแล้วก็เอา MCU ตัวเก่า ใส่คืนแล้วก็ประกอบคืนลูกค้านะครับก็คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ นะครับ